รับไปนี่คือสิ่งที่คุณต้องการ อ่าโอเค ทำไมคุณต้องการหนังสือล่ะ ฉันรักการอ่าน Fairy Tale นั่นเลย เทพนิยาย Fairy Tale เออ ก็ใช่ เอ่อ ต้องมีสิ่งดีๆและสดใส ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นี้เนี่ย และคุณอ่านออกเสียงให้ฟังใช่ไหม เอ่อ ฉันไม่เข้าใจว่าคุณกำลังพูดถึงอะไร ใช่ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เอาช็อกโกแลตไปให้ Wenyan นะฮะ โอเค นี่ช็อกโกแลตเพื่อเอาไปให้เบลล่า และนี่คือกระดาษสีนะครับ ที่จะเอามาพับเป็นดอกไม้และเทียนล่ะ อ๋อใช่เลย ดอกไม้แล้วก็ดอกไม้กระดาษ ฉันก็ไม่รู้นะว่ามันจะ ทำ แบบนี้มาก่อน เอ่อฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ฉันคิดว่าเด็กๆน่าจะมีทักษะ แต่ว่า ต้อง ต้องไม่ให้เบลล่ารู้ อะไรประมาณนี้ เอ่อพวกเด็กเด็ก เด็กเหล่านี้ไม่ใช่เด็กกลุ่มเดียวที่มีอยู่ในเมืองแห่งนี้ เอ่อ และที่ไหนอีกล่ะ โอเค แล้วก็ฉันคงไปเจอเธอที่ไหนสักแห่งหนึ่ง อ่า โอเค ไปถามแจ็คเกี่ยวกับการ ทำ origami นะครับ แจ็คก็ อยู่ ตรงนี้ ฟังฉันหน่อย เราเคยมีพวกมันแล้วก็เคยมีเยอะมาก อันแรก คุณ สามารถช่วยได้ไหมลูกๆคุณช่วยได้ไหม การที่สองฉันได้ยินมาว่ากำลังมีการเตรียมการอะไรบางอย่างอยู่ที่นี่ใช่ไหม ก็ถามมันแรกก่อน ทำดอกไม้จากกระดาษนั่นเลย เอ่อฉันสามารถถามพวกเด็กผู้หญิงนั้นได้นะฮะ ค่อยกลับมาใหม่ทีหลังก็แล้วกัน เราระหว่างนี้เราก็ไปถาม ตอนนี้ครับเกี่ยวกับการเดทที่บาร์ เราคงจะต้องเดินไปนะพลังงานเรา เหลืออยู่ติดหนึ่ง พร้อมหรือยังเกี่ยวกับการเดท โอ้เยี่ยมมากเลย พวกเขาสามารถเจอกันที่บาร์ของคุณได้โดยลำพังได้หรือไม่ เอ่อได้เดี๋ยวฉันจะพยายามจัดการเรื่องนั้นก็แล้วกันนะแต่ฉันมีเรื่องจะขอความช่วยเหลือคุณเล็กน้อยละ และก็มาในภายหลังแล้วกัน ไปเอาดอกไม้นะครับกับแจ็ค เดินมาอย่างนี้แหละ เสร็จเรื่องนั้นหรือ ใช่ละ พวกเด็กๆเนี่ยทำได้ดีที่สุดแล้วเนี่ยคุณเอาไปเลย ขอบคุณมาก เพื่อแค่นี้เอง แล้วก็ไปคุยกับ Wenyan นะครับถึงการ อ่า การเตรียมความพร้อมแล้วนะมันพร้อมแล้ว เรียบร้อยโอเค นี่คือดอกไม้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมไว้เรียบร้อยแล้ว คุณก็แค่ต้อง ไปที่บาร์แล้วนะ แค่นี้เอง ขอบคุณมากแอนดรู อืม ฉันขออะไรอีกสักอย่างได้ไหมโอ้ยยังมีอีกเหรอเอามาเลย เอ่อ ช่วยนำบัตรเชิญไปให้เบลล่าด้วยนะบัตรเชิญ คุณกลัวงั้นเหรอ ก็นิดหน่อย โอเคฉันจะเป็น คิวปิด ของคุณเอง โอเคเอาบัตรเชิญไปให้เบลล่ามีไหม แอบดูได้ไหม อ่านี่คือบัตรเชิญนะครับ แอบดูไม่ได้ อ่าเบลล่าอยู่ใกล้บาร์ อ่า เจ็ดเลย Good afternoon. นี่ครับจดหมายของคุณ จากใคร อ่านดูสิครับ โอ้โห ขอบคุณมากนะแอนดรูว์ ฉันต้องเตรียมตัวซะแล้ว แล้วก็ไปคุยกับคุณเหยียน อะไรวะเนี่ย ยังไม่จบอยู่นะเนี่ย โอ้ ฉันก็จะหมดซะละ เสียหมดอีกแล้ว คุณพร้อมหรือยัง คุณพร้อมที่จะไปหรือยังฮะคุณ Wenyan เอ่อ เราคุยกันเยอะเอ่อเราคุยกันเยอะมากเลยนะของเรา แล้วก็ตัดสินใจที่จะทำความรู้จักกันต่อไป เยี่ยมมาก อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยใช่ไหม อย่างน้อยเธอก็ไม่ได้ไล่ฉันออกไปทันที นะ ใช่แล้วแอนดรู นี่คือสิ่งที่ฉัน อยาก อยากจะบอกจากใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนี่คือ เอ่อ ของตอบแทนของฉันอะไรเงี้ยใช่ไหม อืมยินดีที่ได้ช่วยเหลือนะจ๊ะ เรียบร้อยครับ เป็นคิวปิดนะฮะ โอ้โหกว่าจะเสร็จ อันนี้ก็เป็นของหมู่บ้านนะครับ อันนี้เราก็ เอาเป็น ถัดไปก็แล้วกัน เพราะว่าการ เวทของหมู่บ้าน Wenyan ก็เรียบร้อยแล้วตอนนี้เรากลับบ้านไปนอนละโอเค